และในช่วงนี้นะคะเชฟต้นจะมาสาธิตวิธีการทำอาหารจานเด่นจานแรกของทางร้านริซอตโต้ค่ะ
ครับเทครับอย่างแรกครับกระทะครับน้ำมันมะกอกนะครับ หน่อย ครึ่งครึ่งกับเนยนะครับ โอเคครับพอเนยขึ้นฟองครับก็เริ่มผัดหอมแดง อย่าไปเร่งมันนะครับอย่าใช้ไฟแรงครับคือต้องใช้ไฟเบาไปเรื่อยๆผัดแค่จนหอมใสครับ
อืม ค่ะ
อ๋อและอย่าลืมเกลือพริกไทย ใส่ใส่เกลือใน step นี้ครับมันจะช่วยให้หอมแห้งเร็วขึ้น อย่าไปเร่งมันครับพอเร่งมันปุ๊บมันเหมือนหอมมันยังไม่ได้คายน้ำมันไม่ใสครับแต่มันก็เป็น stage ที่แบบมันข้างนอกมันเริ่มเกรียมแล้ว แล้วก็ข้างในก็ยังแบบไม่สุกยังกรุบกรุบ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดผัดนะครับ ใช้เป็นเห็ดหอมผัดนะครับ ผัดจนเห็ดแห้งนะครับ เห็ดหอมนี่ก็หั่นสไลด์นะครับสไลด์บาง
ถ้าใช้เห็ดอย่างอื่นได้ป่ะคะ
ได้ครับเราสามารถรวมเห็ดใน โอกาสถ้าเราชอบเห็ดฟางแล้วใส่เห็ดฟางแต่ผมชอบเห็ดหอมผมก็ใส่เห็ดหอม
อืมโอเค
นี่นะครับ ตามด้วย ไวน์ขาว สามสิบมิลลิลิตรครับ นี่ริซอตโต้หนึ่งที่ประมาณข้าวห้าสิบกรัมครับไวน์ขาวสามสิบมิล อย่าลืมเกลือครับ สาดเข้าไป step step นี้พยายามให้ไวน์ขาวระเหยไปจนแบบมองไม่เห็นไวน์แล้วครับ อ่าโอเค ครับโอเคครับพอไวน์ระเหยเกือบหมดแล้วนะครับจะเริ่มผัดข้าวครับ
จะดูเหนียวๆหน่อยนะ
พยายามโทสข้าวให้จนเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับถึงจะมาได้กลิ่นข้าวคั่วหน่อยๆ feel อย่างนี้ นะครับ ริซอตโต้ที่ดีอย่าคลุกกับน้ำเปล่าครับใช้น้ำสต๊อก
อือฮึ
ที่นี่เราใช้น้ำสต๊อกสต๊อกขาวไวน์สต๊อก เป็นพวกไก่บ้างหรือว่าหมูบ้าง สต๊อกผักก็โอเค เพราะว่าเป็น ก็จะเป็น vegetarian มากกว่า
ค่ะ
ครับผม
ไฟก็ไม่ต้องแรงมากใช่ไหม
ไม่ต้องแรงครับประมาณปานกลางครับไฟปานกลาง อ่อยนะครับอย่าเริ่มที่สต๊อกที่เย็นนะครับใช้สต๊อกที่อุ่นนะครับเราตั้งน้ำสต๊อกอุ่น ถ้าเริ่มที่สต๊อกที่เย็นมันเหมือนมัน stop cooking มันนะครับ
อืม ใส่สองช้อนเหรอ
จะใส่สองช้อนแรกกันครับ แล้วก็ให้มั่นใจว่าข้าวทุกเม็ดมันอยู่อยู่ในน้ำถ้ามันไม่อยู่ในน้ำมันก็ไม่เกิดการ cooking ของมัน โอเคครับ โอเคครับ เนื่องจากกระทะร้อนเริ่ม
แล้วก็ต้องเติมน้ำไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะดูอย่างเงี้ยครับ พอขีดเนี่ยมันอย่างเงี้ยโอเค ยังวาดวาดเส้นไม่ได้เดี๋ยวตอนที่วาดเส้นได้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ
ถ้าวาดเส้นได้แปลว่า
ควรเติมน้ำสต๊อกอีกตัวช้อนถ้ายังไม่
มันเริ่ม อ๋อคนเติมมา
ครับครีมนี้หน่อย นี่เช็คปรุงรสครั้งสุดท้ายก็เกลือพริกไทยอีกรอบหนึ่งถ้าไม่ชัวร์เรียบร้อย ไอ้นี้มันเป็นแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่า single cream อะ foremost มันครีมมันจะอ่อนแบบอ่อนมากๆเลยงั้นผมปล่อยมันเคี่ยวงวดนิดนึง แต่ถ้าปกติถ้าใช้ควรจะใช้ heavy cream ครีมที่มันแบบค่อนข้างเข้มข้นมากอะครับ มันจะได้ไม่ต้องทำอย่างนี้โอเค ไปเสร็จแล้วไป plate บนโต๊ะนู้นเนี่ย
ได้ได้ค่ะ
ได้แล้ว ตบท้ายด้วยน้ำมันเห็ดทัฟเฟิลครับ เราใช้ white truffle oil แล้วก็ Parmesan air
White truffle oil นี่มันมันทำให้มีรสชาติยังไงบ้างอะ
เห็ดไงครับรสชาติเห็ดเห็ดทัฟเฟิลนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ลอย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Health Guru กับซาร่านะคะ รายการดีๆ ที่จะแนะนำและอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกันทุกวันทาง เอ แบค Channel ค่ะ คุณผู้ชมเคยเป็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม บางครั้งเรายังเอื้อมมือไปหยิบขนมใส่ปากทั้งๆที่เราไม่ได้รู้สึกหิว วันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราทำอย่างนั้น และหาวิธีดีๆ เพื่อหยุดมันค่ะ อย่างแรกเลยคุณรู้สึกหิวตลอดเวลา การกินมากไปเป็นแค่นิสัยแย่ๆที่แก้ไขได้เหมือนกับนิสัยอื่นๆ และวิธีการแก้ก็คือ ทิ้งอาหารขยะทั้งหลายไปให้พ้น เลือกกินธัญพืช ผักสดผลไม้ ถั่ว โยเกิร์ต และเนื้อไม่ติดมันแทน หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ขนาดยักษ์ ใช้จานขนาดเล็กๆ วางช้อนลงหลังตักอาหารเข้าปาก และเคี้ยวอาหารช้าๆ อีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเพราะว่าการที่คุณนอนไม่เพียงพอ การนอนไม่พออาจจะทำให้ร่างกายเข้าใจผิดว่าไม่ได้รับพลังงานเพียงพอ วิธีแก้ก็คือ หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ คาเฟอีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบ่ายและเย็น อาบน้ำอุ่นก่อนเข้านอน เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายและหลับง่ายขึ้น อย่าออกกำลังกายใกล้เวลานอน มันอาจทำให้ระดับการเผาผลาญเพิ่มขึ้น และทำให้คุณหลับไม่ลงค่ะ และเข้านอนและตื่นให้เป็นเวลา แต่ก็เป็นไปได้ว่าที่คุณกินไม่บรรยะบรรยังนั้นอาจจะเกิดขึ้นเพราะความเครียด เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะหลั่งสารคอร์ติซอล ซึ่งทำให้ร่างกายสรุปเอาว่ามันจะต้องทำ และนี่คือวิธีการเอาชนะมันค่ะ คิดหาวิธีลดความเครียด บางทีคุณอาจจะต้องแบ่งงานให้คนอื่นทำบ้าง หรือประเมินการดำเนินชีวิตของคุณทั้งที่บ้านและที่ทำงานเสียใหม่ หาเวลาว่างในแต่ละวันเพื่อการผ่อนคลายอย่างเป็นเรื่องเป็นราว โยคะหรือการทำสมาธิเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เคลื่อนไหวร่างกาย การเดินเพียงแค่ ห้า นาทีก็ช่วยลดระดับคอร์ติซอลได้แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าตัวเองกินเยอะกว่าปกติ ลองมาทบทวนดูว่าสาเหตุนั้นมาจากอะไร และพยายามเอาชนะมันให้ได้ค่ะ